กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาชีวิตรอดในเกม Surroundead เอาละค่ะผมอาจจะเล่นไม่เก่งหรือเล่นไม่เป็น หรือทำอะไรไม่เป็นเลย ต้องขออภัย เพราะผมเพิ่งเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรก เปิดมาผมก็เจอซอมบี้ ผมไม่รู้ว่ามันหิวอะไรถึงวิ่งมาหาผม ผมคิดว่า 3 ตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าของปั๊ม แล้วก็เด็กปั๊มประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะทำงานหนักแล้วก็หิว เลยเห็นผมเป็นน่องไก่ เลยวิ่งมาใส่ ผมก็เลยจัดการแทงด้วยไม้เสียบไส้ แตกไปสี่
มันก็เล่นไปเรื่อยไปเปื่อย กูตามไม่ทันแล้วไปแล้วบ้าแล้วกูบ้าแล้ว
เกมนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราสามารถขี่สัตว์ได้หรือเปล่า ก็เล่นแบบงุมๆปลาๆไปนะ ผมเข้ามาสำรวจในปั๊มเผื่อจะเจอของอะไรที่น่าสนใจ ผมมาเจอกับเป็นที่นอนนะครับ แต่ว่ากระเป๋าตอนนี้ยังไม่เพียงพอ ผมเลยทิ้งไว้นี่ก่อน ส่วนชั้นนี้ก็มีกล่องใส่อาหาร มันสามารถเก็บอาหารได้ 24 ช่องเลย ถือว่าเป็นของที่ดีเลยทีเดียว ผมเดินทางมาสักพักมาเจอกับตัวอะไรไม่รู้ เอาเป็นว่าผมไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า วิ่งอ้อมๆเอาแล้วกันคลิปนี้อาจไม่มีอะไรมากเนื่องจากผมอยากจะลองหัดตัดต่อดู ก็เลยหาอะไรทำก็เลยมาเล่นเกม แล้วผมก็อัดคลิปเล่นเกมเลยแล้วกันว่างๆด้วยดิ เอาล่ะ ผมเจอบ้านหลังนึง ผมก็เลยแวะมาสำรวจดูซะหน่อย มันจะมีซอมบี้ที่วิ่งได้ด้วยนะ ซึ่งผมจัดการไปแล้วแหละ หลังจากที่ผมจัดการไอ้พวกซอมบี้ได้นั้น ผมก็มาสำรวจหาของซะหน่อย แต่ว่าไม่มีกระเป๋าเลย สิ่งที่ผมอยากได้นั้นก็คือกระเป๋าแล้วก็ GPS นะ เกมนี้จะไม่มีพิกัดลูกศรตัวละครเรานะ ถ้าเราไม่มี GPS เราต้องหา GPS เพื่อรู้ตำแหน่งตัวละครเรา จังหวะนี้ผมไม่รู้ว่าเด็กแรปเปอร์ที่ไหนจะวิ่งมาใส่บาตรผม แถมยังเรียกคุณรปภ.มาซวกหลังผมอีก เอาซะผมหัวใจแทบวาย และนี่คือซอมบี้ที่มันสามารถวิ่งได้ แต่ไม่เป็นไร ผมมีไม้เสียบไส้ ผมได้ทำการกระจ้วงสุดแรง ทำเอาเสียวไส้จนล้มไปกองกับพื้น แล้วผมก็มาเจออาวุธที่คู่กับเกมซอมบี้มาหลายศตวรรษ ไม่ว่าจะเกมไหนต้องมีอาวุธชิ้นนี้ ไม้เบสบอล แต่ก่อนใช้ตีลูก ตอนนี้นำมาตีหัวซอมบี้ บอกเลยโคตรเฟี้ยว ใครที่เจอซอมบี้ในชีวิตจริงก็อย่าลืมพกไม้เบสบอลไปด้วย เพราะนี่คืออาวุธที่ไม่ต้องใช้กระสุน หลังจากที่ผมจัดการพวกซอมบี้ไปหมดแล้ว ผมเข้ามาฟาร์มได้กางเกงที่มีช่องเก็บของตั้ง 8 ช่องเลยทีเดียว แบบนี้ผมก็สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นแล้วนะ ผมนำ GPS มาใส่ไว้ที่ตัว แค่นี้เวลาผมกดดูแผนที่ ผมก็จะเจอตัวละครของผมว่าอยู่ตำแหน่งไหนของแมป ผมวิ่งออกมาฟาร์มข้างนอก ได้เจอกับเครื่องบินที่โคตรจะใหม่ แต่เสียดายที่ผมไม่สามารถซ่อมและขี่มันได้ สุดท้ายผมได้เจอกับกระเป๋า แต่มันเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ยา ใส่ได้ตั้ง 42 ช่องเลย ผมได้เดินออกมาข้างนอก ตอนนี้เวลาก็เริ่มจะค่ำแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้เลยว่าตอนกลางคืนจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า เช่น ปล่อยฝูงซอมบี้มาโจมตีผมให้ตายไปจากโลกนี้ซะ แล้วนี่คือซอมบี้ระเบิด เวลามันตายมันก็จะระเบิดแค่นี้แหละ ผมเดินทางมาเรื่อยๆ มาเจอกับเครื่องบินที่ตกอยู่ ผมเจอทั้งกระเป๋าที่นอนกระสุนปืน บอกเลยโคตรดี ผมเดินทางมาเจอกับอู่ร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันใช่อู่หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะมีของดี ผมแวะเข้ามาสำรวจสรุปแล้วไม่มีอะไรนอกจากกระติกน้ำแล้วก็อาหาร1ชิ้น สรุปแล้วช่วงกลางคืนก็ไม่มีซอมบี้มาไล่ฆ่าผม ซึ่งถือว่าดีเพราะอาวุธตอนนี้ผมมีแค่ไม้เบสบอลกับปืนที่ไม่ค่อยมีลูกกระสุนสักเท่าไหร่ ผมได้ทำการเอาไม้เบสบอลหวดซอมบี้ไปตามทาง ผมเดินมาเจอกับแคมป์เก่า น่าจะมีคนมากางไว้ ไม่งั้นก็นี่น่าจะเป็นรีสอร์ทของพวกซอมบี้ บอกเลยว่าเต็นท์โคตรใหม่ แต่เราไม่สามารถเก็บได้ เลยขอขโมยของซะหน่อย จะได้เป็นกระเป๋าตังค์แล้วก็เงินอีก 5 บาท เสื้อผ้าที่เราไม่ใช้หรือว่าเราไม่ใส่ เราสามารถนำมาย่อยแล้วนำไปคราฟเป็นชุดปฐมพยาบาล หรือผ้าพันแผลก็ได้ ผมได้ออกเดินทางอีกครั้งพร้อมกับอาวุธปืนไรเฟิล นัดแรกผมยิงไม่โดนหัวนะ ถ้าโดนหัวนี่ครั้งเดียวบอกเลย การใช้ปืนไม่ยากครับ คลิกขวาเล็งกดซ้ายเพื่อยิง บอกได้เลยว่าการยิงซอมบี้นี้มันจริง ผมได้แวะเข้ามาสำรวจที่บ้านใครก็ไม่รู้ ได้มาเจอกระเป๋าเงินแล้วก็ปืนพลุไฟ กระเป๋าเราสามารถเอากระเป๋าซ้อนกระเป๋าได้ แถมกระเป๋าข้างในของเราสามารถเก็บของได้อีกโคตรดี ผมเดินมาเจอกับฝูงซอมบี้ ผมใช้ทักษะทั้งหมดที่ผมมีในการยิงปืนในเกม Valo skill การยิงปืนในเกมอื่นผมอาจจะไม่แม่น แต่ว่าในการยิงซอมบี้นั้นแสนจะง่ายดาย เอาละผมเดินมาเจอเมืองเมืองหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้เยอะมากไหม ผมได้จัดการซอมบี้ไปให้หมดก่อน ก่อนที่ผมจะเข้าไปฟาร์มของ แล้วดูเหมือนว่าซอมบี้ที่นี่จะต่างจากที่อื่น เหมือนว่ามันจะถึกขึ้นหรือแข็งขึ้นยังไงไม่รู้ เล่นเอาซะหอบบอกเลย แต่ว่าก็คุ้มค่าดีนะผมได้ทั้งยาทั้ง bandage ทั้งยาแก้ปวด ผมอาจจะไม่รู้ว่าของบางชนิดว่ามันใช้ยังไง แต่ผมก็เก็บไปก่อน เผื่อในอนาคตเราได้ใช้แน่นอน พอได้ยาปั๊บซอมบี้ก็วิ่งมาใส่เลยนะ เหมือนฟ้าประทานมาให้ยังไงอย่างนั้น ตอนนี้ผมติดสถานะแผลฉีกขาด ผมเลยรีบวิ่งออกไปเพื่อทำการพันแผล เล่นเอาซะผมเกือบตาย ดีที่ยังรอดมาได้ อีกนิดเดียวแท้ๆ เลือดนี่แทบจะหมดหลอด เดินทีตัวสั่นเหมือนจะเป็นลมขนาดยาดมยังเอาไม่อยู่ หลังจากที่ผมดมยาเสร็จ ผมก็มาจัดการซอมบี้แล้วก็มาฟาร์มต่อ ท่าตีนี่ผมมันเท่จริงๆ ผมมาเจอตู้ที่ต้องใช้วิชาการงัดแงะ บอกเลยว่าผมไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อน ผมได้ใช้วิชาการมั่วของผมจนเปิดได้ ผมเจอกับชุดเกราะสีม่วง แถมยังมีช่องเก็บของเพิ่มให้อีก ผมเดินออกมาเคลียร์ซอมบี้ข้างนอก เพื่อที่จะเข้าไปฟาร์มต่อในร้านสะดวกซื้อ แต่ผมดันพลาดท่าโดนระเบิดดีที่ผมไม่ตาย จังหวะนี้เทวดาคงเขียนชื่อผมลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว แต่ดันลบทัน ระเบิดทีเอาเลือดผมไปตั้งครึ่งหลอดเลยนะ ผมได้ทำการกวาดล้างซอมบี้ บอกได้เลยว่าไม้อันศักดิ์สิทธิ์ของผมที่สืบทอดกันมา จากตระกูลนี่ทรงพลังมาก ตีทีหัวกลับหลับไปถึงพรุ่งนี้ แต่ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็มากินด้วยกันต้มไก่แฮ่
มันก็เล่นไปเรื่อยไปเปื่อย กูตามไม่ทันแล้วไปแล้วบ้าแล้วกูบ้าแล้ว
แล้วผมก็ได้ชุดที่มีช่องใส่ของตั้ง 18 ช่องเลยนะ บอกเลยว่าผมตอนนี้โคตรฟูล แล้วอีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือที่เปิดอาหารกระป๋อง ตอนนี้ผมก็สามารถกินอาหารกระป๋องได้แล้วนะ ผมต้องขอโทษเสียงด้วยบางทีอาจจะได้ยินเสียงดัง บางทีอาจจะได้ยินเสียงเบา ผมใช้เวลาในการพากย์ไม่ถึง1ชั่วโมงในแต่ละวัน บางทีก็ตื่นมาก็พากย์ บางทีก็พากย์ตอนค่ำ มันก็เลยอาจจะไม่ balance กันนะ มันอาจจะมีวิธีปรับแต่ผมปรับไม่เป็น แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ และนี่คือหน้า skill ของตัวละคร เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆ ฆ่าซอมบี้ เก็บของ ทำกิจกรรมต่างๆ เราจะได้เป็น EXP เพื่อมาอัพ skill ต่างๆของเรา และก่อนจะออกจากเมือง ผมได้ทำการเคลียร์ซอมบี้ทั้งหมดก่อน หลังจากที่ผมเคลียร์ซอมบี้ ผมก็มาตักน้ำกินน้ำ แล้วก็หาเป้าหมายต่อไปที่เราจะไป ผมเดินกลับหลังตรงไปตรง map แคมป์ไฟ แต่ว่าแคมป์นี้ก็เต็มไปด้วยซอมบี้ ซึ่งผมจะไม่เข้าไปยุ่งเด็ดขาด รอให้ผมมีปืนดีๆ หรือ full กระสุนแล้ว ผมจะมาลุยแน่นอน ผมเดินมาเจอเครื่องบินอีกแล้ว ทำให้ผมอดใจแวะไม่ไหว เพราะว่าในเครื่องบินนี้มีของดีๆเพียบเลย เปิดมาผมเจอเบ็ดตกปลา นี่แหละคือสิ่งสำคัญในการเอาชีวิตรอด ผมจะทำทุกอย่างเพื่อนำของสิ่งนี้กลับไป แล้วผมก็ได้เพิ่งรู้ว่าเกมนี้เขามี safe zone ด้วย ผมก็เลยว่าจะแวะไปที่นู่นซะหน่อย พอผมเดินมาถึงก็เป็นช่วงค่ำซะแล้ว ผมหาทางเข้าแป๊บ เอาละตอนนี้ผมเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะ craft เอาไว้ craft bandage หรือของใช้ต่างๆ แล้วยังมีผู้คนที่ไม่ใช่ซอมบี้ และที่ทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ เป็นน้ำ เราสามารถเอาน้ำมาต้มได้ พร้อมกับบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว แล้วก็ยังมีตลาดให้เราขายของหรือซื้อของได้ ลุงคนนี้เขาขายอุปกรณ์ craft ของไม่ว่าจะเป็นหิน เป็นไม้หรือว่าเป็นเหล็ก คนต่อไปขายชุดปฐมพยาบาล คุณไม่มียาใช้คุณสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลย คนนี้ขายพวกสมุดหนังสือเอาไว้อ่านเพื่อเพิ่ม skill ต่างๆ นี่แหละคือร้านที่พวกเราต้องการ คือร้านขายอาวุธมีหมด ไม่ว่าจะเป็นปืนอาวุธกระเป๋า ลูกกระสุน magazine อาวุธระยะประชิด ผมได้ทำการเปิดแผนที่ดู พบว่ามี airdrop ตกอยู่2ที่ใกล้ๆกัน ผมเลยวิ่งสับตีนแตกเพื่อจะไปดู แล้วผมก็เจอของดีเข้าให้ มันจะมีลูกซองแล้วก็หน้ากากกันพิษ แล้วผมก็ได้ไฟฉายมาด้วย แต่ว่าไม่มีแบตเตอรี่ ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน ผมได้ทำการเปิดดู map หาจุดสร้างบ้าน ผมว่าจะไปสร้างใกล้ๆแม่น้ำสักหน่อยข้างๆทางแล้วกัน จุดนี้มันอยู่ใกล้ safe zone ด้วย แต่รับรองได้ว่าในอนาคตผมไม่อยู่ที่นี่ตลอดชีวิตแน่นอน เวลาผมได้รถผมก็จะย้ายทันที ตอนนี้ผมก็สามารถ craft กองไฟได้แล้วนะ จากนั้นผมก็ได้ว่ายข้ามแม่น้ำมาเพื่อมาเก็บ airdrop อีกอันที่ตกอยู่ ซึ่งในนี้มีเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่แล้วก็ถังน้ำแล้วก็ถังน้ำมันนะครับ เราจะเอาเครื่องปั่นไฟไปไว้ที่บ้าน อาจจะยังไม่ได้ใช้แต่ว่าเราเก็บไว้ก่อน เครื่องปั่นไฟจะมีโหมดต่างๆให้เลือก ไม่ว่าจะดูสถานะเชื้อเพลิง สามารถเปิดปิดเครื่องได้ ดูอาณาเขตหรือว่าขอบเขตการใช้เครื่องไฟฟ้า แล้วผมยังมีเครื่องปั่นไฟฟ้าขนาดเล็กวางไว้อีกอัน การใช้งานก็เหมือนกัน แต่ว่าขอบเขตการใช้งานจะเล็กลง แล้วผมก็ได้เข้ามาสำรวจตึกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆที่พักของผม และนี่ก็คือแบตเตอรี่ นี่แหละของดีที่ผมอยากเจอ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนมากก็จะเป็นของที่เคยเจอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่ากระติกน้ำ แล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะลองเข้าไปเมืองใหญ่ๆดู ผมเลยจะแวะ2ที่เผื่อมีอาวุธดีๆหรือปืนดีๆให้เราใช้ กำลังจะออกตัว แต่ก็ดันค่ำซะก่อน ผมก็เลยเอาของที่ฟาร์มมาได้จากตึกร้าง มาเก็บไว้ในถังขยะทั้งหมดเลย แต่ถังขยะที่ผมใส่มันดันเป็นถังขยะที่แบบว่าใส่ของเข้าไปแล้วมันจะหาย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ กลับเข้ามาอีกทีของน่าจะหายไป อันนี้ผมเศร้าเลย ดันใส่ไปซะเยอะเลย แต่ไม่เป็นไรเราหาใหม่ได้ หลังจากนั้นผมก็เดินออกมาหาของ จะไปดูเมืองกลางแล้วก็เมืองใหญ่ที่ผมดูไว้ หลังจากที่ผมเดินมาก็มีแม่บ้านเดินเข้ามาต้อนรับผมเป็นคนแรก ผมได้ทำการหยิบขวานขึ้นมาฉับไปที่หัวของพวกเธอ จังหวะนี้ผมกำลังรูทของดันระเบิดใส่กันอีก แล้วแถมยังมีซอมบี้วิ่งเข้ามาขวดผม ตอนนี้เลือดผมเหลือกระติดเดียว ผมตัดสินใจกลับหลังหันกดเมาส์ซ้ายรัวๆ จนจัดการพวกมันไปได้ ตอนนี้เทวดาน่าจะมองลงมา คงบอกกับผมว่าไอ้นี่มันดวงแข็งจริงๆ หลังจากที่ผมจัดการกลุ่มแรกไปเสร็จ ก็ยังมีกลุ่มที่2โผล่มา ผมบอกเลยว่าเหนื่อยตีซอมบี้จริงๆ เมื่อไหร่เราจะมีกระสุนแบบฟูๆ จะได้ไม่ต้องมาไล่ตีซอมบี้ เมืองกลางผมได้จัดการไปเรียบร้อย ตอนนี้ผมอยู่เมืองใหญ่ที่โรงพยาบาลร้างน่าจะไม่มีผู้คนแล้ว ผมได้ทำการเคลียร์ซอมบี้ไปหมดก่อน แล้วผมค่อยขึ้นไปฟาร์ม พอถึงดาดฟ้าโรงพยาบาลก็มีกล่องอาวุธตั้งอยู่ ผมกดเข้าไปดูนี่แหละคืออาวุธที่ผมต้องการ ประเด็นคือเป็นอาวุธที่ขอบสีทองซะด้วย ปืนนี้ใช้กระสุน 7.62 ซึ่งผมก็มีแต่ว่าไม่มาก ผมก็เลยเก็บเอาไว้ก่อน ไว้ใช้ยามจำเป็นนะ หลังจากที่ผมฟาร์มบนตึกเสร็จ ผมก็ลงมาฟาร์มข้างล่าง หลังจากนั้นคือไฟล์ของผมมันเสียไปนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมมันถึงหายไป แต่ว่าผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะว่าผมได้อะไรมาบ้าง ผมได้ปืนความแรงระดับสีทอง แถมในเมืองนั้นน่าจะมีบอสด้วยนะ ผมเห็นแต่ผมไม่ได้สู้ ผมก็ได้เป็นเต็นท์แล้วก็ตู้ แล้วผมก็เอากลับไปวางไว้ที่แคมป์ของผมเรียบร้อย แล้วผมก็ได้เดินทางมาฟาร์มที่จุดนี้ ผมออกมาฟาร์มเพื่อที่จะหาของไปใส่บ้าน เช่นพวกเต็นท์แล้วก็ตู้เสื้อผ้า เพราะว่าตอนนี้ผมไม่สามารถ craft ของได้ ผมยังไม่สามารถทำโต๊ะ craft ได้นะ แล้วผมก็ยังไม่รู้อีกว่าหีบมัน craft ยังไง อีกอย่างที่ผมต้องการก็คือเงิน ผมทำการฟาร์มของอะไรที่ขายได้ ผมก็จะเอาไปขายเพื่อที่จะซื้อกระสุน ผมมาเจอกระเป๋าสีชมพูสุดน่ารัก แต่ผมไม่สามารถเอากลับไปได้ ตอนนี้กระเป๋าผมของเริ่มเยอะ ผมได้ตัดสินใจเดินทางไปที่ safe zone ในระหว่างทางพายุดันเข้าฝนตกหนัก เวลาฝนตกบอกเลยว่าภาพโคตรสวย เข้ามาที่ safe zone ผมเจอกับ trader พอดี ผมก็เลยดูว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง ของดีกว่าที่ตลาดเยอะ และนี่คือกระสุน 7.62 นัดละ 15 บาท เงินเหลือจากการซื้อกระสุน ผมก็ได้ทำการขายทุกอย่างเพื่อซื้อกระเป๋า เพราะว่ากระเป๋าใบนี้มีช่องเก็บของตั้ง 60 ช่อง ถือว่าดีเราจะได้ฟาร์มยาวๆ หลังจากที่ซื้อของเสร็จ ผมก็ได้มาทดลองปืน เสียงปืนเงียบมาก ผมเดินเข้ามาเจอกับก้อนเนื้ออะไรไม่รู้แปลกๆติดอยู่ผนังเลือดเป็นพันเลยนะ ดูเหมือนว่าถ้าเรายิงมันมันจะเรียกซอมบี้ออกมาจากพื้นเรื่อยๆ เราต้องรีบจัดการมัน ปืนนี้ยิงโคตรมัน เสียงอย่างนิ่ม แบบนี้ต้องหากระสุนเยอะๆ ไว้สำรองซะแล้ว ผมกลับมายิงอีกครั้งให้มันระเบิดแล้วเคลียร์ซอมบี้บริเวณใกล้ๆไปด้วย ผมคิดว่าผมเคลียร์ซอมบี้ไปหมดแล้วนะ ไม่คิดเลยว่าจะมีฝูงซอมบี้วิ่งออกมาจากหลังบ้าน ผมได้ทำการวิ่งออกมาข้างนอกเพื่อเคลียร์ซอมบี้ทีละตัว แล้วกลับเข้าไปยิงซอมบี้ให้หมดอีกครั้ง ผมได้มาเจอกับตู้ที่ต้องใช้วิชาการงัดแงะอีกครั้ง จริงๆแล้วผมไม่รู้เลยนะว่ามันต้องทำยังไง ผมก็ทำมั่วๆไป แต่สุดท้ายก็ได้เดินมาเจอกับซอมบี้ แต่ว่าตอนนี้มันติดกับเส้นเลือดอะไรไม่รู้ ผมก็เลยย่องเข้าไปฟาร์มแล้วกัน กล่องนี้ก็มีกระสุน.45 ผมเปิด map ดูพบว่ามี airdrop ตกอยู่ ผมก็เลยทำการเดินทางไป พอถึงผมก็เช็คดูของทันทีว่าข้างในมีอะไรบ้าง สรุปแล้วก็มีปืน กระสุน ของแต่งปืนต่างๆ ผมเดินทางกลับไปที่ safe zone เพื่อทำการขายของแล้วก็ซื้อกระสุนปืน ครั้งแรกซื้อ 40 นัด บอกเลยโคตรจุก ครั้งที่ 2 ซื้อ 20 นัด อันนี้ก็ไม่เบา โอเคครับทุกคนสำหรับ EP นี้ ผมก็ฟาร์มของมาได้พอสมควร ซอมบี้ก็เก็บไปเยอะอยู่นะ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้นะที่นี่ด้วย ขอบคุณครับ